อีแผงข้างๆข่อยมันไปใส่
เอ้า แม่ค้าขายหมูขายสิ้นไปไหนเห็นมาวันนี้อ่ะ
มันไปใส่มันไปใส่อีหาเนี่ย
ยังไม่จ่ายเงินสามอาทิตย์แล้วนะ
โอ้ยอย่า
เฮ้ยมันสองสามมือแล้วมุกข่อยได้ใจสองคนเนี่ย
เออ
ข่อยทุนไหล
หมูบ่จ้าหมูบ่จ้า
แย่มันมาไก่ข่อยเด้อแผงมันข่อยเหม็นหมูเหม็นหัว
เอาเปรียบปูตอนนี้
มันมาแล้วด่ามันด่ามัน
ซอยกันเฮาเด้อ
ซื้อหมูเด้อจ้าโลละร้อยหกสิบจ้า
เอาหมูบ่จ้า
น้ำแข็งครับ
ป้าเอาหมูบ่
เอาหมูโมโลโลละร้อยหกสิบ
ขีดเท่าไหร่
ขีดละห้าสิบบาทป้า
ขายเพื่อกันมาดิ ขายของแพงไม่คนซื้อเด้อไม่สิบอกเด้อ
โอ้ยแต่ตกงานกับพ่อแห้งแล้วเนาะ ซอยกันตัว
มือจับไม้ยืนกลางแสงไฟมาเป็นแม่ค้า ชีวิตหนทางข้างหน้าไผสิหัวเที่ยงแท้แน่นอน เคยฟอนอ่อนแอนมาอยู่รถแล่นบนทางสัญจรขายหมูถ่าซ้ำโควิดอ่อนจังสิกลับมาย้อนใส่แขน
เจนแหลนเจนไอโอละนอปีนี้บ่พอ
ค่อยๆซื้อค่อยหากันเด้อ
สายเลือดบ่ลำมันท้อทุนต่อชีวิตก็เริ่มขาดแคลนซบเซาไปหน้ามาเป็นแม่ค้าแล้วเด้อแฟนแฟนเคยขายเสียงกล่อมคนทั่วแดนปีนี้งานเป็นปานเดิม สู้ๆได้เฮาเพื่อน
เอิญเอาแน่ควักเอาแน่จ้า
มาซื้อเด้
เสียงจากหมอลำแม่ค้า
อ
ขายหมูห้องอยู่เวินเวินเศรษฐกิจสุดอย่าเฝ้าหยุดฝันสู่ไปสาเกิน
อาเปิดทางเดินพี่น้องของเอินไปลามเถื่อไม้ พักงานจับไม้แสงไฟส่องหน้ามาเป็นแม่ค้า บนเวทีมีไฟส่องหน้าแสงอาจแดดจ้า
ทุนใจ
มันคงบ่แน่สู้ไปอย่าแพ้สู้ต่อสู้ไป มาอุดหนุนแน่เด้อแม่ค้าไม่มีของแถมให้ ก่อนลำเสียง แฟน
แล้วบัดนี้หนูสิแถมพ้นให้ ผู้ อุดหนุนให้มีโชคโลกนี้ไกล อย่าได้ไกลมีเงินใส่กูสุคน ให้มีสุขจนล้นกวางใหญ่แม่นาที ให้อยู่ดีกินดียาสุมีแนวให้ คิดสิ่งใดสมใจตั้งสุขสมหวังกันทวนที ผู้ซื้อหมูน้อ มือนี้มีไปหน้า อย่าเสียจนโอ้ย โอ้ย ลันนา
สู้ๆเด้อ
สู้ๆเด้อบิว
มันคือบ่แตก
เอินเอาแน่ความเก่าแน่จ้า เสียงจากหมอลำแม่ค้าขายหมูห้องอยู่เวินเวินเศรษฐกิจสุดอย่าเป่าหยุดฝันสู่ไปสาเกินโควิดซาฟ้าเปิดทางเดินพี่น้องคงเอินไปลำเพื่อมา
พักงานจับไม่ยืนกลางแสงไฟมาเป็นแม่ค้า บนเวที
มีไฟส่องหน้า มาตากแดดจ้าต่อต้นทุนใจ บ่มีหยังแน่สู้ไปอย่าแพ้สู้เด้อสู้ไป มาอุดหนุนแน่เด้อแม่ค้าใหม่ มีของแถมให้ แฟนด้วยเสียง ลามเอาหมูมาจ้า
ซื้อหมูเด้อจ้าซื้อหมูเด้อ
โอ้ยซื้อหมูแน่ป้าซื้อหมูแน่แม่
โลละร้อยหกสิบ
เอา
ซอยแน่นี่หมอลำตกงานนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าป้า
ก่อนจะขายจะจ่ายค่าที่มาซะก่อน
โอ้ย
ถูจะมาเบ้านั่นเบ้านี่
อ่ะ
สามสี่มือละถูประมาณเนี่ยกูได้จ่ายค่าที่สองคนน่ะ
แม่เอาเปรียบกู
ซอยกันบ่ได้บ่ซุ่มอีหลา
มันเอาเปรียบกู
เป็น
เซ่เซ่
ไม่อ่ะ
ซุ่มอีหลาเป็นแม่ค่ะไม่เป็นหมอลำตกงานก็เลยมาขายหมูสันดอกคุณพี่
ขายจากบาทหมูนั่น
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องมาอ้างปัญหานู่นนี่นั่นฉันจ่ายค่าที่ฉันมาก่อน
โอ้ย
มือนี่ก็บ่หันขาย
ได้ป้า
ไปเลย
เอ้า
มันบ่มีเงินใจอีหลีหมอลำมันทำมาหากินบ่ได้
เนี่ยมันตัวแหลมันเบา
นี่หนู
กูมาสั่ง
คนอื่นเขาทำมาหากินเหมือนกันแหละทุกคนนั่นแหละ ไม่ต้องมาอ้างสรรพคุณปัญหาในครอบครัวตัวเองมาให้ฉันรู้
เข้าใจอยู่ป้าแต่ว่าอันหมอลำมันเบิดงานอีหลีแม่ค่ะพวกหนูเพิ่งมาเป็นแม่ค่ะไหม
ให้ขายเบิดหนีซะก่อนหนูจังสีใจได้อยู่บ่จ้า
บ่ได้ค่ะหนู
เฮ็ดจัง
เวลาคือเวลา
เฮ็ดจังไหน
ให้สิให้หมู่หนูเฮ็ดจังไหน
อย่าลักสิหนู
หมูคือหมูคือแขวเง่าเธอละ
อย่ามาทับ กูเว้าดีสูเว้าดี
โอ้ย
กูบอกว่าขายหมดกูจะคนติดใจ
เออ กูบอกแล้ว
กูขอเป็นนางเอกอีพี่เดียวมึงไม่ให้กูเป็น
เออ
กูบ่เกี่ยวเด้อกูขายผ้า
ก็ให้กูเป็นคนขี้ให้คือเก่า
มึงเสียวจะไหนกับผัว มึงมามาดู
ละ
จ้า
ว่าจังไง
ละ
เออ
ขายสักก้อนจังไห้ก็ได้ดอก
เออ
จบไป
ละ
แล้ว
อัน
กูจะไปขายบ้านอื่นบ้านนี้เอาแต่ค่าที่
เอา ละ ซอยจูจักจานนี่
กูมาขาย
รับรับโอนบ่บ่มีเงินสด โอ้ย คือไปไว้
ไปต่อสู้กับมันมาเนี่ยกูขาย
มึงกับทุกกล้วยเขาขายขี่ขาเขา
เอา เดี๋ยว
เจ
มันมาอีกแล้วแม่
เจต้องเจเจ
อีหยัง
มึงเสียจากไหน กูขายมาท่านในเบิด
เอา
เขามา
มึงจะว่านะกูไม่เกลียดไง
อย่าไหน
อย่ายกขาสูงสิ
ทำไม
มันเป็นส้ม ออกงานทุกวันชุดไม่ซัก ผมก็ได้เสียไม่ซะเราเนี่ย
อย่าว่าไม่ซักอย่าว่าไม่ซัก
ทำไม
ซักทุกวัน
โอ้ย
โอ้ย มันคนละซักมันคนละซัก
เอาจังสี่ไปเอาจังสี่ไป
ไอ้อย่าง
ขายมาเบิดก่อนสิแบ่งซ้อยจูดอกจับมือเขาเป็นไทยเดียวกันโอ้โอ้ยอย่าเห็นจังสี่เขาเห็นเนื้อเพลงเห็นจังสี่ซะ จับมือเราเป็นทีมงานเดียวกันเออนะ
โอ้ยโอ้ย เขาเป็นตาจับเนี่ย
จับไปมันถึก
เออเป็นไทยเดียวกันแล้วบอลเนี่ย
เอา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 
พอแล้ว
มันคือหมาถือรถเหยียบแต่ฮั่น
โอ้
โอ้ย
เบ้ยมึงขายอย่างมึงก็ได้เงินหลายก็มูแท้อีฮาเออ
เอียง
เขาขายผ้าพระเอกใหญ่
ผ้าอะไร
ผ้าไหมไทย
กูเบิดปัญญาสิเว้า
กูขายกูขายผ้าไหม
เออกูรู้แล้ว
สมพ่อล่ะมึงได้หลายก็มูเนาะ
เขาไม่ขายเขาไม่ขายผ้าผ้าแห่งความรักหรอก
ผ้าอะไร
ทำไม
ผ้าพิมพ์ใจ
โอ้
โอ้
เอาเอาเย่เย่คือได้ยินข่าวว่าวันนี้หันเจ้าของตลาดนัดเอาหมอลำมาตี
แมน
เอามาให้พี่น้องเบ้างตี
เออ
เอาคือบ่มีเงินคือได้เอาหมอลำมามุเจ้ารวยติ
เออยังว่าอยู่
อีนี่เป็นมาล้ำขอท่าน
โอ้
เพราะนั่นแล้วว่าสิปิดตลาดปิดตลาด
ฟังนางโลกโสดฟัง
เออนะเอาเอา
ว่าชูฟัง ว่าชูฟังเนี่ยโอ้ยไปจ้างมาจะใส่แต่ดอกคือจังมีเงินมีคำ
ว้าวสู้ฟังมึงก็ดู
ตามที่เก้ไปเห็นนี่เนาะ
เออเออ
เออ
มาลำนี่ขอท่านจิตใจสะพานลอย
เออ
โอ้
น่าสงสารเหลือเกิน
อันนี้ประวัติมันมั้ย
ประวัติ
อืม
เออเออเออ
พ่อแม่ถึงหมาสวบตายเพื่อกองกันที่สะพาน
โอ้ย
อ๋อ
แต่ละตัวเนาะ
จะขึ้นได้ไปเห็น
กูไปกัดกับซอยกันกับหมา
โอ้ย ไปกัดซอยหมา
พ่อกับแม่นี่มีน้องอยู่สองคน
เออ
เออ
น้องพิการ
โอ้น้องพิการ
เอา
บอกมากูอยากให้
อย่าให้
เอาเกือบเป็นกูไห้น้ำ
แต่ว่าให้ก็ว่าเป็นตะเบิงอยู่
เออ
อีเอียเนี่ยไปเรียนหมอลำมา
เออเออ
เออ
อืม
ลำบ่มวนออกตัวลำปูปูปลาปูปูปลาไป
เออเออเออ
แต่ว่าก็ดีใจเด้ที่เจกับเจกับเจสามคนเนี่ยให้โอกาสหมอลำเพิ่นมาทำมาหากินบนพื้นที่ของเฮา
แมนแมน
กว่าแถวโอกาสฮะกันนี่
เออ
อืม
เฮาเป็นคนนี่เฮาเป็นโรงเรียนระดับหนึ่ง
เออเออเออ
อืม
เขาโครงการโรงเรียนระดับที่หนึ่งมา
เออเออเออ
โครงการหยัง
คือ โรงเรียนขยายโอกาส
โอ้โอ้ย
เออ
บอกซื้อเนี่ย
อย่าง
บอกซื้อโรงเรียน
โอ้ยว่าว่าได้ดอกตำรวจที่จับ
เอาง่ายๆซื้อโรงเรียนขยายโอกาสนี่แปลง่าย
ฮะ
ว่า
ๆลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
ตาบอด แม่ตาบอด
เออ
เป็นเด็กหมอลำ
ตัวย้อนเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ย สอหาพองบอก
แต่ข่อยก็แต่ข่อยก็ดีใจอยู่ได้เจที่เจทั้งสามคนนี่ให้โอกาสหมอลำมาทำการแสดงในพื้นที่เฮาบ่ว่าสิเป็นขายหมูบ่ท่านเบิดเจก็บ่เอาคาทีน้ำจักบาทจนกว่าสิขายเบิด
บ่เก้ที่เอานี่เก้ออกอันหลายเงินเดือนเก้เป็นแสน
เดี๋ยว
เอาเจ๊ก็เป็นหมอลำที่ว่าอยู่นี่
อัน อันเก้เว่าอยู่นี่เพราะเป็นชีวิตผู้อื่นดิ
เออ
เก้ผู้ใด
ชีวิตชีวิตมันตอนเนี้ย
อันที่เจแล้วบอกอยู่นี่เดือนตุลาแล้วเต็มเบิด
หมอลำซิ่งนี่เนี่ยหมอลำซิ่งมูจักปะเนี่ย
โอ้ยโอ้
โอ้
ไม่ไม่ชอบมารำบัดเสียว
โอ้ทำไมคือว่าอย่างนั้น
เป็นหยัง
มารำมารำซิ่ง
โอ้
แต่จังไหนก็ขอบคุณเจทั้งสามคนนะคะที่ให้โอกาสหมอลำยังบอกเข้าได้มาทำมาหากินอยู่พื้นที่ของพวกเจ
ลาลาอัน
จ้า
อันก้อนตัวสิมาขายหมูเนี่ยตัวเป็นหมอลำเป็นปะ
จ้า
แมน
อุ้ย เจ๊ เห็นว่าเก็บทีได้หลายน่ะจ้า
เดี๋ยว มึงเงาเหรียญเมาดีเลยนี่
เมาอีหลี
เอา
เจรู้ว่าไปยังตัวข่อยคือไดมาทำอาชีพนี่
ไม่อ่ะ
ไอหมาเย็ดแม่งมันไม่ออกสักทีไง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊
โอ้ย เดี๋ยวเด้อ
เป็นไง
ไม่อ่ะ
พี่น้องเอิ้นเรา ไม่ได้อยู่นั่นหรอก
เอินไป
โอ้ยอย่าอย่าดึก
จังไหนก็ขอบคุณเจสะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
แผงกูยุดใส่แล้วกูอยากกลับแผง
จังไหนก็ขอบคุณพวกเจและทั้งสามคนหลายๆนะคะที่ให้พวกหนูให้มีโอกาสมา ขายหมูมาเมื่อนี้
เดี๋ยว ลุก
บ่ยากดอกละ
เจ๊
ลุก
โอ้โอ้โอ้
โมเมนหมา
ฮิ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 อาราบิกบ่ โอ้ย
กูว่าอะไรจ้ะ
หมอแคนหมอแคนเป่ามา
เจ๊
เจสิเล่าไปฟังติ
แล้วเป็นหมอลำเก่า
เป็นหมอลำเก่า
เป็นหมอลำเก่าโอ้ยพ่อละแม่เข้าใจอาชีพเฮาเนาะเป้เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
คือพ่อกับแม่เป็นหมอลำคือคือเข้าห้องน้ำได้ยินฟังสวมหูขอบคุณมากค่ะเสียงตบมือนะคะ
ว่า เมื่อก็เสียงป่าสบายได้เฮียแต่นี่เสียงตบมือแหม
มึงมึงหูจักเวลาเขาเมาเขาเมานั้นสกุลแล้วน่ะ
ไผ ตี
เอ้ย
ไผวะ
ไผอ่ะ
โอ้ย เขาเมาแม่ไม่อย่าง
เขายัง
เกซี่ฮิโน่ใหญ่
ป๊าด
ฟ้ากันยังละหิมมันโป่เนาะดิเนาะ
จ้า
รับหลายต่อหลายหิมโป่ขึ้นเปื่อขึ้น
เอาแม่เล่าแม่ฟังเอ้ยเจ๊เจ๊เล่าแม่ฟังเนี่ย
โอ้ถือแค่มันนอกคนนี้
อาจจะน้อยนะอาจจะน้อยนะแม่
หมอลำเก่าคนบ่ได้รับโดน ป่าสบายกินเงี้ยอีกแล้ว
โอ้ย อีปอบเจ๊ล่ำ กูว่าเจ๊หาขี้ว่าพอเสียกูบ่
เอา บ่ได้รับโดนบ่เจ้ บ่ได้รับโดนจื้อก่อนรับบ่ได้ติเจ้ไม่หยัง
บ่แมนหาขี้บ่พอ
โอ้โอ้
มาหาขี้อยู่
นั่นกูว่าแล้ว
อีโอ้ โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้
มารับเองไหม
หัว ฉันว่าเป็นหมอลำเก่าค่ะ
ให้ให้เกียรติหมอลำ
ให้เกียรติหมอลำแม่ค่ะ
เออ
เอิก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 
เอาลำถอ
โอ้ลับหัว
กูเลยพอได้พักจากเทีย
มาหาโดนแต่ขี้ชื่ออะไร
เออ กูจะได้บ้างหมอลำที่จ้างมาตลาดนี่
โอ้ย
โอ้
อ้าว
ย
เก็บเก็บมองไหนเก็บมองไหนเก็บมองไหนคือว่าโอ้ย
คนเชียงลุก
อีภาคมึงก่อนลำเขา
เอากูว่ามันเจ็บหรอ
คนคนชิงลุก
โอ้ย
มึงมาอยู่พี่
กันว่าโอ้ย กันว่าโอ้ยว่าแต่เนาะมันแต่เจ็บแต่ปวดแห้งแท้ เอายาปะ
เงินเงินท่อนบ่หกสิบบาทน่ะ ซื้อเราสองร้อยสี่สิบท่อนหกสิบโอ้ยควายเอ้ย
โอ้ยถอดแล้วเร็ว
เอาโอ้ยโอ้ยอยากฟังโอ้ย
กูบ่ได้ล่ำดอกมือนี่ตัว
ผู้ใดตายอีกล่ะ
ไผตายเนาะบาท
โอ้ มือดี
มือไหน
เมื่อได
มือมือ
โอ้ติดติด
ไม่เอ้ย
อ่ะลำลำเจลำอยากฟังอยาก้
โอ
แน่เจ็บปวดอีก
ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องผุนทางนอนแดง
ห่วย
ฟ้าห้องแหงทางขอนแก่น
โอ้ย
กูคือไม่ได้ยินเสียงฟ้า
คนเลยติดตัวบาท
โอ้ย
เจ๊เจ๊
อย่าห้องหามัน
เอาสิซาเตยซาเตยเตยเลยเตยเลย
เตยแล้วยายยายห้อง
เตยเลยบอก
เตยเลย
หาปลาเถอะ
ตื่นนี่หลีแหม่
เตย
บ่
อาจารย์เตยไหม
จะว่าเอิญเอาขวัญข่อยเด้อไอ้พด
บ่หัน
ร้อยร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ไป ไปพี่น้องไปมาแล้วไปไปงานไปไปพี่น้องคนไทยไปหาไปพี่น้องค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วตีวันเท่าแล้วแต่เอาเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ฟัง
โอ๊ย
ป้า
โอ๊ย
เอาเอาสิสมัยขันเจ้ารับท่านมาขันนี่คาโตบิวกระเป๋ว่าเอาจักบาท
มันไวโพดเอาเยินเยินก็ดีเพราะได้ตีหมอลำจริง เอาเยิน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 
เอ อ นางฟังแล้ว
หมอลำสิงบ้านเฮา
เตยเลยเด้อเจ
เต ยตัว
โคตรแม่มึงเอ้ย
<laughs> โอ๊ยกูเลยพอได้ฟังลำ
ป่านนั้นวันนั้นตีจากขวาง แล้วมึงเล่นให้มาสันไอ้เย็ดแม่ง
แยกเขาใครหนาลูกมาใหม่เฮ้า
ใช่ใช่ใช่
เอาดีๆเอาดีๆอยากฟังลำเลย
เย่เย่มานั่งพี่มานั่งมึงหมอลำมาพี่มาพี่ ที่สุด
บาโทลีลาลีลา
ฟังตักไหวพี่น้อง โอ้ยพี่ชายเอ้ยหันมาฟังตาทางนี้เอากูถึงว่าน
เกือกเกือกเกือก
เจ๊เจ๊
คันกูรู้ว่าเจ้าของตลาดปัญญาวันพอดีกูไม่มาขายแม่มันดอกอยู่นี่
แม่คือสั่งแล้วว่าคืออ่อมหวายทำไมไม่เล่น
หมายถึงทำนอง
ทำนองอ่อมหวายน่ะ
อยากอยากได้แบบเสียงใหญ่ๆแบบเสียงใหญ่ๆเจ๊
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่เสียงใหญ่
เสียงใหญ่บ่
เอา
ไป
ฮ่อ
พย้อนแล้วมันไหนมาเปลี่ยนคนเก็บค่าตลาดเนาะมัน
ฮ่อฮ่อ ฮ่อ
โอ้ย
กูเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาเก็บตลาด
เจ้าของตลาดกระทั่งว่ามัดกัดหูกัดอย่าง
ศิลปินจากบริษัท
เขาขึ้นหู
บริษัท
ชีวิตลุ่งโลด บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์มิวสิกสตูดิโอ เสนอศิลปินเก่า และแก่มาก
เออฮะ
ๆลุ่งโลด
เก็บตอนตลอดแดนต้องเรากินมาเป็นอา
ก่อนนี่วัดปี
เป็นเด็กออกนาเกิดได้มินต่อสู้หากินบนดินกันดารทำไรตาปลาบนกาจากธรรมชาติเราคนอีสานจากบ้านนาทุกเข้ากรุงหางานหน้าไทยบ้านกับบ้านทำนาตาไม่เป็นไร
จบ
ก็ได้ทุกเมื่อตาไปเอาเรือที่ไม่ต้องมา
ไปไป เฮ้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 ไปไปไป
เพื่อร้อยหาได้ไหมเลย
ตัว เจ๊กูดึกหัวไปใส่หน้าบาทนี่
เอา
เจเจเจ้าดึกแต่ผมไปว่าเป็นอ่ะอันเฮานี่ตี
แม่กูว่า
ชิดมาหอดผู้คอย
กูคิดว่าขับรถผ่านโรงงานไก่บาท
เขากำลังมวน แฟนเพลงเขากำลังต้องการเขากำลังมวนด้วยนี่
บอกกันมาร้องเอง
อดเอาแน่
อีไดมวน
อดเอาแน่อันไหนอดได้ก็อดแน่
เท่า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  นี่ จ้างมาแล้วคอยจ้างมาแล้วคอยจ้างเอง
เจเจ นี่ไอ้หมอลำเย็ดแม่กูไม่ดูหรอก
โอ้ย
พวกกับพอยู่คือกัน
อีหมอลำเบาหวาน อีหมอลำความดัน อีหมอลำเส้นเลือดไขมัน
หมายถึงมัน
หมายถึงกู
พ่องไต
เขาจ้างมาไปแล้วเขาจ้างมาไปแล้ว
ขอเบื้องหน้าหมอลำเนี่ย
หมอลำนางเอกสาวหีใหญ่
ว้าวอย่าเอาหีเพจจะปิว
อะไร
เพจจะปิวมันกรุ๊ปลุกกะ
หีใหญ่
ห่วย
standby รถรถแล้วตอนนี้เขาจ้างแล้วเขาจ้างแม่แน่
อาจารย์สปอร์ตปอยปอยศิลปิน
เปิดตูด ใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิงไงยิงไงยิงไงขอยิงไง
เฮ้ย พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ สวนหลวงผ้าไหมร่วมใจผูกเที่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สีดอนธานีสุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกณเวลาช่วงใจตอนนี้ไป ได้พบกับสุดยอดคอนเสิร์ตลำซิ่งร่วมสมัย เด็กสาวจากอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น ได้นะโอกาส เน่